รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ชิงร้อยชิงล้าน จ๊ะจ๊ะจ๊ะ
ตัวแบกของเรานะครับ แล้วก็ได้ทำการ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวกระตุยกระตุยกระตุย
โยนระเบิดไป
กระตุยกระตุย
เพื่อที่จะ เออเคลียร์ระเบิดไม่ให้หนูมันมาใช้นะ วันนี้เหมือนเห็นพี่นนท์ไปหยิบชีสอยู่ที่ห้อง
จะหยิบจะหยิบกูทำไมเราไปดันชีสสิวะ โอ้โห มาหยิบฉันทำไมเนี่ย
แต่มา
ไอ้เหี้ยกูกำลังเนียนอยู่
ยังไม่เลิก
อ้าวชิบหายแล้วกูลืมปล่อย เวน
พี่คิดก็ลืมปล่อย
แมวมาแมวมาแมวมาเออ
<laughs> กูลืมปล่อยน้ำแข็งไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเมื่อกี้
แมวมาแมวมา
ตัดมาที่แมว
ที่แปลว่า
กระต่ายผู้น่าสงสารไปนะครับ
ไอ้น้อยไอ้เหี้ย
ไอ้เด็กเหี้ย
ไอ้ปาน้ำแข็งใส่กูวะ น้อยดูมันทำดิ น้อยดูมันทำกูสิ ไอ้เหี้ยนี่
ใช้ค้อนดิน้อย ค้อนมา
ไอ้หน่วยไอ้เชี่ย
ความยุติธรรมไปนะครับอ้าวแต่เมาส์แกเมอร์โดนนะแล้วก็โดนจานไปแล้วก็โดนโอ้โหโดนเย double yellow card ไปนะครับจังหวะนี้โดนน้ำแข็งไป
เริ่มเริ่มเริ่มทะลึ่งแล้วเริ่มไม่เกี่ยวแล้วนะ
โดนเย็นไปแล้วฟันน้อยไม่เข้าใจ
ตอนนี้เออกังกันนั้นตัดสินใจถูกหรือเปล่าที่ได้เล่นแมว กับอาจารย์หน่วยไปแล้วแต่คอนไม่โดน
ช่างมันเถอะไอ้หน่วยเออจริงๆเลยจริงๆเลย
เออ โอ้ย
เฟอร์แวน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้าว
อ่าแต่กงไม่เจอเยอะเจอแบบแก้ว
ช่วยไม่ได้
คำพูดนี้อีกแล้วครับช่วยไป อ้าวมีการเตือนประสาท
นอนรอนไว้ดีก่อน
เซฟจะดูด้วยเหรอครับเข้าได้นะ
เริ่มใกล้จะหลุดนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเซฟดูด้วย
เอ้า
พาสซีฟสอง
พี่นนท์ไปกินเค้กเร็วไปกินเค้กเร็ว
มามันไม่ให้กูกินแน่ก็ดูดิ เด็กที่ใส่เสีย
ลงไปกิน อ้าวเฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
กูยังไม่ได้กินเลยเฮีย
ยามก็เป็น นะครับในนี้ตอนนี้เหมือน
ที่ไม่หลุดเลย
ไพ่เหนือกว่านิดหน่อย อ้าว เอา เห็นไหมครับผ่านคำเดียวชีวิตเปลี่ยนแล้วเหมือนน้วยจะลืมขยับอ้าวไม่นะพี่นนท์พี่นนท์
กูยังไม่ตาย
เดี๋ยวโชคดีนะครับพี่แมว ตึงตึง ตึงเฮงสุด epic มาอีกแล้วครับอ้าวมาน้ำแข็งไปขอแข็งครับ แล้วก็
เปิดเพลงเคอร์บี้
แม่
เคอร์บี้จริงจังนะฮะ ใช่ฮะเพลงนี้แหละ
โดน yellow card อีกแล้ว
จริงจัง
ไอ้ยังจะโดนอีกนะครับแต่ค้อนแห่งความ
เย็ดโดได้เวลาแล้ว
แหมแล้วว่าผู้ควบคุมของคุณการได้ค้อนแห่งนะครับ เออคุณกันกันครับเขามีสองด้านครับ
อ่าค่านี้
แล้วก็คุณก็ไปดูกำแพงครับ
แค่นี้ต้องชำระเออ
ครับ ตอนนี้ยังไม่มีใคร แขนนี้ต้องทำมาครับที่โดนจับโจมตีเหลืองแต่โกรธกันกันครับจังหวะนี้ คุณกันได้ทำการเสกกระต่ายเลเวลสามไปทำลายกำแพงรับรองว่าแรงสะใจแน่นอนครับตอนนี้พี่คิงเสกกระต่ายรัวๆนะครับแล้วก็ตีรัวๆครับ จังหวะนี้กำแพงเลือดลดเหลือเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับอย่าปล่อย
ไม่มีใครสนใจน้อยที่น้อยฆ่าแมว
มาแล้วเว้ย
แล้วพี่คิงเหมือนจะมีการโปรตีนนะครับจังหวะนี้แหละครับพี่คิงใจเกเรไปหาแมวถึงที่เลยครับแม่ ชอบกินโปรตีนนะครับ แล้วก็มีการประชดไปนะ ไม่ได้ประชดนั่นแหละ อ้าวโอ้โห
อ้าวชิบหายแล้วปลาผิด
อะไรอ่ะพี่
ปลามั่ว พี่ปลาผิดอะดิ
อ้าวโดน red card ไปนะครับ
พี่กะผิด
หมายถึงแมวอะนะแล้วก็กินนี่ไป
เออไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเข้าเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยไม่ต้องแล้ว <laughs> สบายแล้วกูอะ
เข้าเลยเข้าเลยเร็วเร็วเร็ว
เออไปไปไปเข้าไปเข้าไป แกงแมวก่อนไปเว้ย
วางแผลไว้ก่อนออกกำแพงครับจังหวะ
<laughs>
สนุกสนานจริงๆพวกมึง บ้าน
ประวัติศาสตร์ได้ซ้ำรอย
มันอุตส่าห์ฆ่าแมวไม่มีใครสนใจน้อยเลย
โอเคหน่วย เอ็ม วี พี ไปเลย